เราต้มแล้ว แล้วเราก็ทอดไปแล้ว เราก็ปล่อยให้มันเย็น วิธีทำหมูกรอบนะคะ อาหารไทยในต่างแดน ต้องทำกินเองค่ะ ไม่มีขายนะคะที่นี่ ว้าว เหลืองสวยงาม เหลืองสวยค่ะ เอาซอสจิ้ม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  จำเข้ามา สุดยอด นี่คะน้าพร้อมหั่นไว้แล้ว กระเทียม พริก เตรียมเครื่องเสร็จแล้วก็นี่ พริกนิดกระเทียมหน่อยนะคะ น้ำมันนิดนึง เพราะเรา นี่ใส่ไปเลยค่ะ ผักเขาสะอาดอร่อย แล้วก็เครื่องปรุง ซอสปรุงรส ซอสฝาเขียว เบสิกพื้นฐาน อุปกรณ์ปรุงรสทั้งหลายนะคะ น้ำมันหอย น้ำตาลหน่อยนึง ปรุงไปตามชอบอะค่ะ ชอบอะไรก็ใส่อันนั้น แล้วก็ทิ้งไว้สักพักหนึ่ง นี่นะคะ พอสุกได้ที่แล้วเราก็ชิมค่ะ เอาที่เราชอบอะ อย่าไปคิดเยอะ ว่าต้องใส่อันนู้นก่อน ใส่อันนี้ก่อน ทำไปเลย ชอบอะไรก็ใส่ไป รสชาติที่เราชอบ เสร็จแล้วก็ใส่หมูกรอบ แต่อย่าต้องชิมก่อนนะ อย่าให้ต้องชิมหมูกรอบก่อน ว่าหมูกรอบเราเค็มหรือเปล่า เราจะได้ไม่ปรุงรสเผื่อ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ข้าวร้อนๆนะคะ แหม มันดี มันดี พร้อมเสิร์ฟค่ะ คะน้าหมูกรอบค่ะ อาหารไทยในต่างแดนของป้าวรรณนะคะ ติดตามได้ในฝาก Madam Wan Channel ด้วยนะคะ ว้าวว้าวว้าว แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ดูสิ น่ากินมาก มีข้าวร้อนๆ อันนี้ก็ทำทีนึงก็กินได้สองมื้อ เช้ากับเย็น แต่ถ้าจะให้อร่อยต้องแบบมื้อเดียวราดเลย สุดยอด สุดยอด โอมามิค่ะ โอมามิ นี่นะคะ ดูสิ เมนูของเราวันนี้ เสร็จค่ะ สำเร็จเสร็จสรรพค่ะ ว้าว สุดยอดมากๆ น่ากินมากๆ หมูกรอบกริบ หมูกรอบกริบ อุ้ย ผัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต้องขอชิมหน่อยนะคะ นี่คะน้าหมูกรอบฝีมือป้า กินไปด้วยดูข่าวไปด้วย ต้องคาดผมไว้นะ เพราะว่าวันนี้5 องศาหนาวหูมาก ดูจากข่าวหวยจะออกเขาบอกว่า ต้นมะพร้าว หรือต้นตาลไม่รู้ มันออกใบมาแล้วหยิกเหมือนพญานาค ไม่จริงหรอก มันเป็นธรรมชาติของต้นมะพร้าวที่บ้านก็ปลูก ถ้าเราไม่ได้ตัดแต่งเราไม่ได้แต่งคอมันอะเวลามันออกอะมันออกไม่ได้มันตันอะ เขาถึงต้องขึ้นไปแต่งไง แต่งยอดมันด้วย แต่งช่อมันด้วยเวลาช่อมันออกมาใหม่พอมันออกไม่ได้มันก็จะคุดคุดคุดเหมือนมันจะดันออกอ่ะ มันก็เลยขยับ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 พอมันออกมาได้ ดันดันเหมือนน้ำอ่ะดันแรงๆอ่ะมันก็ต้องออกพอออกมาบึ้งมันก็เป็นคล้ายหงิกหงิกเรื่อยๆเรื่อยๆคนก็เข้าใจว่าพญานาคจริงๆแล้วไม่ใช่นะตามหลักวิทยาศาสตร์อ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรถ้าเขาโชคดีก็ เป็นบุญของเขา ฝากติดตามด้วยนะ คะน้าหมูกรอบของป้าเนี่ยชัวร์สุดชัวร์สุดชัวร์สุด Madam Wan Channel ค่ะว่าเมนูข้างหน้าเมนูไทยในต่างแดนว่าเราจะทำอะไรกิน